คดีที่บ้านกกอกคุณผู้ชมคะวันนี้คือก่อนหน้านี้มันก็คลุมเครือนะว่าสาเหตุที่สุดท้ายแล้วทนายตั้มถอนตัวจากคดีลุงพลมันเกิดจากอะไรกันแน่
มีภาพเก่าไหมตอนที่เขาลงนี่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 ภาพนี้ที่จำได้
หกสี่
เออปีหกสี่
อุ้ยสมัยนั้นยังใส่เสื้อยืดกางเกงยีนปกติอยู่เลยอะเธอ
ธรรมดา
ธรรมดาเลย
เออธรรมดาเลย
เนี่ยแล้วลุกตอนช่วงแรกที่เรารู้จักทนายสิทธาค่ะเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้เสื้อยืดกางเกงยีน
อยู่ดีๆมันแบบมีโลโก้โลโก้เต็มไปหมดเลยอ่ะไม่เป็นไรคุณผู้ชมคะเหตุการณ์ในปีหกสี่ก็ตอนนั้นพากันเดินขึ้นไปเขาบอกว่าไปดูจุดที่ไปเจอศพอะไรต่างๆแล้วสุดท้าย
เออ เออ
ยี่สิบแปด พฤศจิกามีภาพโพสต์ใน Facebook ทนายสิทธาบอกว่าวันนี้ผมและทีมทนายถอนตัวจากการเป็นทนายคดีลุงพลแล้วนะครับ
อืม
เนื่องจากความเห็นไม่ตรงกันแต่ไม่ได้มีปัญหาหรือผิดใจอะไรกันสิ่งหนึ่งที่ผมเงียบมาตลอดและปล่อยให้สังคมพูดไปโดยแทบไม่มีใครปกป้องคือในการทำคดีนี้ผมไม่ได้รับเงินเพื่อช่วยทำคดี ทำด้วยใจล้วนๆแต่มาถึงวันนี้ผมขอใช้เวลาของผมไปทำคดีให้กับคนที่เห็นคุณค่าดีกว่าขอให้ลุงพลและป้าแตนโชคดี ทนายสิทธาบอกว่าผมทำด้วยใจล้วนๆไม่ได้รับเงินช่วยคดีแต่อย่างใด ล่าสุดวันนี้ลุงพลไม่ว่าสังคมจะมองเขาเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้ลุงพลบอกว่า เรื่องเงินมันมีนะ
มีฮะแล้วบอกว่าตอนนั้นเองอ่ะก็ต้องยอมรับนะลุงพลกับป้าแตนตอนนั้น เอฟ ซี เยอะพอสมควรแล้วทนายตั้มก็เข้าไปบอกว่าจะไปทำช่วยทำคดีให้กับลุงพลเพราะบอกว่าในส่วนของคดีความอะไรต่างๆผมไม่อยากไปปลุกผีขึ้นมาอีกแล้ว
ค่ะ
ให้มันเป็นเรื่องของศาลท่านตัดสินก็แล้วกันแต่วันนั้นเองถามลุงพลกับป้าแตนว่า มันมีการเรียกรับเงินจริงๆใช่ไหม
อ๋อ
เขาบอกว่ามีเรื่องค่าทนาย
แต่แต่ไม่ได้เป็นตัวของลุงพลนะคะเพราะสมัยนั้น
เออไม่ได้เป็นการเรียกกับลุงพลกับป้าแตน
คือสมัยนั้นลุงพลก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแบบทุกวันนี้หรอก
ไม่ได้มีเยอะแต่อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นไง
แต่แฟนคลับมี
เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนมีทนายตั้มก็เลยไปคุยกับ เอฟ ซี อันนี้คำพูดของลุงพลนะไปคุยกับ เอฟ ซี แล้วก็บอกว่าไปเรียกค่าว่าความ คดีกกอกคุณฝ้ายคุณคิดว่าเท่าไหร่
เป็นล้านไหม
สามล้าน ทนายตั้มเรียก เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนสามล้านในการทำคดีให้กับลุงพล หลังจากนั้นมาก็บอกว่าก็ต่อรองกันเหลือสองล้าน
ค่ะ
แล้วก็มีการพาไปทางนั้นตรงนี้คุณผู้ชมฮะจู่ๆ ทนายตั้มแป๊บเดียวขอยุติบทบาท
แต่เงินมันโอนเข้ามูลนิธิไปแล้วไหม
ไปแล้วฮะเขาบอกขอยุติบทบาทโดยให้เหตุผลว่าทนายตั้มไปได้ยินยูทูบเบอร์ไลฟ์สดแล้วบอกว่าถ้าเจองูกับทนายให้ตีทนายก่อนซึ่งตอนนั้นก็ตกใจมากบอกเฮ้ยเหตุผลแค่นี้เหรอแล้วมันไม่ได้ออกจากปากลุงพลป้าแตนแต่ออกจากปากยูทูบเบอร์คนอื่นที่มาไลฟ์สดตามติดชีวิตลุงพล แค่นี้ทนายตั้มถอนเลยเหรอ
แต่วันนี้มีคำพูดหนึ่งซึ่งตัวของคุณชัยพลเองพูดไปน้ำตาจะไหลจริงๆอ่ะป้าแตนเมียบอกเออไม่ต้องพูดหรอกเรื่องเก่าอะไรรู้ไหมคะเขาบอกว่ามีคำพูดคำหนึ่งทนายสิทธาเคยพูดกับเขาบอกเนี่ยไปเรียนกฎหมายสิเรียนนิติศาสตร์แต่ในขณะเดียวกันหลังจากที่แยกทางกันเดินแล้วไปให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อบอกเนี่ยไปเรียนเนแล้วอย่าไปเนรคุณใครเขาอีกนะเหมือนกับมาแขวะผม
เออ เอ้า
ภายหลังอีกเหมือนเป็นปมในใจค่ะแล้ววันนี้ก็คือจริงๆก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับเขาอีกแล้วแต่เมื่อจะให้พูดถึงเพราะว่าตอนนั้นก็ไม่ได้กล้าพูดเหมือนกันก็อยากจะบอกว่าก็มีหลายเรื่องที่ไม่ได้พูด
อืม
ผมเคยให้ข่าว กับช่องหนึ่งไปอยู่นะเรื่องของคุณปนัดดานะตอนนั้น
ค่ะ
กับเรื่องการที่ทนายท่านตกลงกับ กลุ่ม เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับในการ ที่จะว่าความให้ลุงให้ป้าเนี่ยตอนนั้นนะก็มีข่าวเรื่องเกี่ยวกับเงินพวกนี้อยู่
อืม
ก็เป็นการพูดคุยด้านหลังบ้านอะ ลึกๆเราไม่ได้ไปไปลงลึกตรงนั้นครับ
อืม พอจะบอกตัวเลขกลมๆได้ไหมคะ
เคยพูดไปแล้วว่าเขาเคยตกลงกับกลุ่ม เอฟ ซี กลุ่มนั้น ครั้งแรกว่าตกลงกันที่สามล้าน
อืม
ต่อมาก็ตกลงกันที่สองล้าน
อืม
แต่เราก็ไม่ได้เห็นตัวเลขอะไร
แล้วกี่คดีคะไอตัว
ครับ ตอนนั้น
มันมีช่วงพระ
มันมีมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งวันนั้นอ่าอ่าใช่มันมีพระอาจารย์ท่านหนึ่งคืออาจารย์พลอ่ะ
ที่ว่าตี ตีงูตีอะไรนะ อ่า
เอ่ยชื่อท่านละกันเป็นพระอาจารย์พลท่านนั่งไลฟ์สด วันนั้นเราไปงานขาวดำที่นครปฐม นี่ทนายตั้มก็อ้างเหตุผลตรงนั้นว่า อ่าเป็นพระมาพูดเรื่องแบบเนี้ย ตีเห็นทนายตีงูหรือตีทนายก่อนอะไรประมาณเนี้ย
ลุงคิดอะลุงคิดป้ารู้แหละ ทั้งทั้งเบื้องที่เขาดีกับเราเขาทำถูกกับเราแล้วก็
ไม่
ที่ที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนเรื่องที่ของเขาตรงนี้เนี่ย ก็ให้เขาไปสู้เอาของเขาเอง
คือ อืมคือที่ทนายบอกว่าให้ให้ผมเนี่ยไปเรียนนิติศาสตร์แล้วไปเรียนเน นะ ก็ เขาฝากผมไว้ว่า อย่าเป็นเนรคุณใคร
อืม
อ๋อ
ตรงนี้ใช่ไหม
นี่คือกินใจมากใช่ไหม คือนึกถึงคำพูดของเขาเพราะว่าลุงตัดสินใจจะเรียนไอ้กฎหมายเนี่ยเพราะว่าแกแนะนำตั้งแต่แรก
ใช่
ก็เลยนึกถึงคำนี้ออกมาแต่พอมา
ก็เลยทำให้น้ำตาคลอ
พอมาเห็นข่าวแล้วแบบความรู้สึกของเขาก็คือ เหมือนกับว่าอุ้ยทำไมต้อง แบบนี้ไง
แปลว่ายังมีความสัมพันธ์อันดีกันอยู่ยังนึกถึงแล้วถึงขั้นน้ำตาคลอขนาดนี้กับทนายตั้ม
ไม่มีใครดีร้อยบอกเลยไม่มีใครดีร้อย
แต่ก็ยังระลึกนึกถึงตรงนี้
เขาบอกอย่าเป็นเนรคุณใครแต่ตอนนี้เขาทำอะไรให้เราเห็นไง
อืม
นะ
เห็นอะไรอะคะ
เห็นไหมคะ
คำว่าเนนี่ไง เขาบอกไม่ให้ผมเป็นเนรคุณใครไง
เห็น
คือตอนเนี้ย
คือคือถ้าตามข่าวก็จะคนมองก็จะมองแบบนี้อ่าแต่ว่าส่วนจะจริงไม่จริงเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไปต่อสู้กันในศาลเองแหละ
ครับ เสียงแบบเนี้ย มาย้อนใส่เราว่า อย่าไปเนรคุณใครนะ วันนี้มันทำให้เห็นว่า คำพูดของเขาน่ะทำทำร้ายตัวเขาเอง
ลุงคิดอะลุงคิด
นี่ อ่ะก็ จากอดีตคนเคยรักแล้วคนเคยทำคดีให้กัน ลุงพลบอกว่าจะไปเรียนเนใช่ไหมแต่บอกว่าอย่าไปเนรคุณใครเขา
อืมมัน มันเป็นเรื่องแปลกๆอยู่ดีๆก็คนที่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีทยอยออกมาพูดจากคดีแตงโมคุณหนึ่งบางปู
อืม อืม
คดีลุงพล
อืม
ทุกคนมีความในใจหมดเลยค่ะเลยไม่แน่ใจถ้าไปขุดไปอะไรจะเจออะไรอีกไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องขอพักแป๊บหนึ่ง